ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel คนหลงเบ็ดนะครับกับผมเอกคนหลงเบ็ด วันนี้เราอยู่กันที่ หมายลับแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับแถวแถว หาดทรายหาดทรายโพธารามนะครับในอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับหกโมงครึ่งแล้วก็มาแต่เช้าเลยนะครับ ก็จะมาลองดูว่าในวันนี้นะครับหมายลับแห่งนี้นะครับ จะมีปลาอะไรเท่าเท่าเท่าเอ่อเท่าที่ถามมานะครับ ที่เขานานาที่มาตกปลาตรงหมายแห่งนี้เขาบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลากระมังนะครับตะโกก นะครับก็หวังว่าวันนี้นะครับจะมีปลาให้นานาเพื่อนๆพี่ๆน้องผู้ชมนะครับ ทุกท่านที่รักในการตกปลาให้ชมกันครับอย่าลืมนะครับ นี่นะครับคือสภาพหมายของเราที่จะมาตกกันวันนี้นะครับ น้ำลงไปเยอะนะครับเนี่ย น้ำลงไปเยอะมากเลยนะครับ อ่านะครับ เราจะไปตกกันตรงนู้นนะครับ มันตกได้สองที่นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะต้องแต่ตรงตรงนี้ต้องตีไกลไปนู่นเลยออกไปไกลหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปตกกันตรงนู้นนะครับอ่านะครับ ตอนนี้ก็มีทีมงานของเราเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับ พี่สอนของเรานะครับตามมาแล้วนะครับ อ่า เจ็บนิ้วใช่ไหม นั่นน่ะดิปวดแรงแม่งเจ็บนิ้ว ดูด้วยวันนี้จะประสบความสำเร็จกันหรือไม่
ไปตามตัวเมื่อคืนมาดิ
อ่าตัวเมื่อคืนมาโชว์ตัว
ตอนแรกก็ลอยแบบ โคตรใหญ่
เสียดายเสียดายแต่ ไม่มีอุปกรณ์
อืม อ๋อ ถามทางก็ไม่มี
อืม เบ็ดกระชาก
อืม
ช้าไปหน่อย ลุกเข้าดงไปแล้ว
กว่าจะปลูกเสร็จ
มาแล้วครับ ตัวแรก
โอ้ตัวใหญ่เลยอ่ะ
ตัวแรกประจำทริปมาแล้ว แล้วก็ต้อนรับคุณพรชัยด้วยนะครับอ่าอุตส่าห์มาแวะมาซื้อ กับข้าว เอ้ย แวะมาซื้อของทำส้มตำนะครับ ปลาอะไรเอ่ย
โอ้โห
ปลารับแขกครับ
ตายนี้
โอ้วิ่งวิ่งวิ่งโอ้
ปลารับแขกครับกำมังครับผม
กำมังกำมังครับ กำมังแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง หมายลับของเราแน่จากฝีมือของคุณสอนของเรานะครับ
เด็กชายพรชัย
พรชัยพรชัยวิทย์ครับมาถึงปลากินเลยนะครับ
มาถึงปลากินเลยครับผม
มานะครับ
เป็นกับเม็ดโฟม
มาแล้ว
เป็นกับเม็ดโฟม
ตัว ตัวแรกของคลิป
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ขโมยต้องตีไปเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย อยู่เว้ยอยู่เปล่า
ดู
มาอีกแล
ดึงออกไป้ซ้ายพอชัยดึงออกไปซ้ายไปซ้ายซ้ายไปซ้ายเออ
ว พอใจอย่าอย่าดึงเอานี่เนี่ย มาอีกแล้วครับ อยู่เปล่า
ดู
มาแล้ว เมื่อกี้กำลังคุยเรื่องเล่นลับก็อยู่ครับปลากินพอดี
ตัดออก
ตกใจ
ไม่เล็กกว่าดิ
อัดคลิปโอ้โหเล็กอะเล็ก
โก้อะ
มังมังมังปังโกกโกกมาแล้วตัวที่สองประจำคลิปนี้
กินสายขี้เกียจอะมึงอะ
โกก โอเค
เฮ้ยเหยื่อพี่สอนนะเนี่ย
เหรอเฮ้ย
<laughs> กินไกลด้วยตัวเนี้ย
เหยื่อสอนเหรอวะ
เออ
มาอีกแล้วอยู่ไหม
อยู่อยู่
อยู่ครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ปลาเริ่มมาแล้วครับตอนนี้ปลาเริ่มมาแล้วนะครับ อ๋อมาแล้ว โดนอะไรมาเนี่ย ใช้เหงือกกิน ตัวที่สามประจำคลิปนี้ นะครับ น้องมังน้องมัง อ่า ตัวที่สามตัวที่สาม ไม่แห้วแล้วไม่แห้วแล้วคลิปนี้นะครับ
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินอย่างร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทราย น้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา
ติดแต่เมื่อไหร่ติดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ
เมื่อกี้นี้
ปลาเสือปลาเสือ
เสือเสือดาวสีสวยครับสีสวย
โอ้โหตัวใหญ่เลย
สายใหญ่
อือหือมา ยังมีลุ้นกันต่อ ได้มาหนึ่งตัวครับนู่นแล้วหางหายไปไหนอะ เล่นไปแล้วโดนไปแล้ว
โดนไปแล้ว
โดนแล้วพี่เป้าเล่นตะโกกอีกหนึ่งตัว อ่า
มันจะรอดเหรอวะมันไม่มีหาง
<laughs> ตะโกกอีกหนึ่งตัวครับหาง
โดนพี่เป้าเล่นไปแล้วครับหางหาย
โดนปักปักเป้ากินหางไปแล้ว อ่าลุกกันต่อลุกกันต่อ
หมื่นห้าแม่งยังไม่พอจ่ายค่ารถเลย บอกผมเบิกเยอะไป
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เที่ยงนะครับอัปเดตสถานการณ์กันหน่อยนะครับก็ได้ ปลากระมังสามตัวมีตะโกกตัวหนึ่งแล้วก็มีหลุดไปนะตัวสองตัวนะครับ ก็ลุ้นกันต่อแล้วกันว่าอีกประมาณสาม สามสี่ชั่วโมงที่จะตกกันนี้ จะมีปลาใหญ่ๆให้เราเห็นกันหรือเปล่านะหรือว่าจะมีกระมังตะเพียนอะไรพวกนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับ channel คนหลงเบ็ด channel นี้กันนะครับไป่ะลุ้นกันต่อ ตอนนี้ก็มีเพื่อนเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับเป็นน้องแถวนี้ที่เขามาตกอยู่บ่อยๆนะครับ
กุ้งเยอะหน่อยไปดีกว่า
เอ้ย
ไปแล้วเหรอ
ไปที่ไหนไปไหนละโม่ มาอยู่เป็นกำลังใจกันก่อนดิ
ทำคลิปเหรอพี่
อ่าทำคลิป นะครับ เพื่อนกลับไปแล้วอีกหนึ่งคนนะครับเพื่อนโม่เพื่อนโม่แล้วก็มีนะน้องๆแถวนี้มาตกกันนะครับมาลุ้นกันต่อนะครับเห็นน้องเขาบอกว่าปลาจะกินตอนสี่ห้าโมงเย็นตอนนี้เพิ่งเวลาประมาณบ่ายโมงเอง นะครับ อ่ะลุ้นกันต่อ
อยู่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 คันไหนคันไหน
ดำดำนะคันดำคันดำคันที่สามคันที่สามอ่ะ ตึงไหม มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ มาอีกแล้ว พี่สอนของเราวันนี้ฮอตนะ top form นะ top form top form เดาว่าน่าจะเป็น พี่มังของเรา <laughs> จริงๆตามคำขอครับ
ตามคำขอ
มาอีกแล้วพี่มังของเรานะครับตัวที่เท่าไหร่เราไม่รู้นะครับเยอะนะวันนี้โอ้ย ใจเย็นใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ ลุ้นกันต่อฝากตามกันด้วยนะครับ
โกรธนะ
เอ้ยเอ้ยอีกคันหนึ่งแล้วอ้าวโอ้โห เขากินกันหนักหน่วงเลยยังไง
อยู่
ตึงไหมตึงไหม
อยู่อยู่
มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
อยู่ ไอ้เหี้ย มันหมานแน่
เออหมานหมานหมานกันใหญ่เลย หมายลับหมายลับ นี่ขนาดลับแล้วนะเนี่ย
เป็ดกันขนาดนี้เลย
<laughs>
นี่มันยังน้อยยังไม่ครบทีม
ยังยังไม่ครบเลย
รอไหนยี่ตกเข้าดิ
เดี๋ยวต้องเจอชุดใหญ่ เฮ้ยวิ่งดีเว้ยโกกเว้ย
โกกว่ะ
โกกแหวนเว้ย
แหวนเปล่า
โอ้
โกกแว้น
โอ้ยมัง
ยมา
บัง
มาอีกแล้วครับ ปลารับแขกแห่งหมายลับนี้นะครับ
นี่
รับแขก
อ่านะครับ มาอีกแล้วติดตามกันต่อติดตามกันต่อครับ
ปลาเล็กแค่
มาแล้ว อ่าวิ่งเว้ยวิ่งเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเออ
ควงมาเลยหรือเปล่า
อะไรเอ้ยไหน
มาแล้วครับ
ลุด
เอ้ยหลอกเปล่า นี่คือ
มีสายอะบอกไว้เลยตัวเนี้ย
มีสายเฮ้ยวิ่งว่ะสู้ว่ะ นี่ครับ
กระตุกไว้แต่เข้าพงอ่ะ
พี่พี่อ้นของเรา เจ้าถิ่นที่นี่นะครับ จะโชว์ปลาไซโลประจำวันนี้
เอาเอาเอา
ปลาไซโลประจำวันนี้จะขึ้นมาหรือไม่ จะขึ้นมาหรือไม่หรือจะหลุดติดตรงตรงหญ้านี้ เฮ้ย
ป่าปะ
นี่มันโคตรจะโกกด้วยว่ะ โคตรโกกโคตรโกก ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะ โคตรโกกโอ้โหลากขึ้นลากขึ้นมาแล้วครับ
โอ้มีสาย
โทฟี่ประจำวันนี้โทฟี่ประจำวันนี้
มีไซส์มีไซส์
เออ
ปลาอะไรวะ
โกก
โกกโกกอือหือของจริงนะ ฝีมือเจ้าถิ่นของเรานะอ้นของเรานี่เองนะครับอ้นใช่ไหมอ้นนะ นะ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ นะ จะมีคลิปแบบนี้ให้เราได้ชมกัน
ขวา
โอ้ยตึ๊บดีด้วย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ร่อนมาเลย
ร่อนมาเลยหมุนติ้วเปล่า
อะไร
มาแล้วมาแล้ว
เพียนข้าว เพียนข้าวแรงดีไง
อือหือ
เพียนข้าว
นะ เพียนปะตะเพียนตะเพียน
แรงดี
เทียมกระเทียม
ไป
ตอนนี้พักชมเรื่องผีกันก่อนครับ ตอนนี้คือศพก็จะลอยมาติดแถวตรงนี้
ใช่
อ่ามันมันน้ำวนไง มันก็จะเข้ามา
อืม อืม
เมื่อก่อนไอ้นี่ไม่มีกอพงเนี่ย
อืม
ถ้าอยากได้ปลาตัวใหญ่ต้องซื้ออะไรนะ
ถวายถวายน้ำแดง
น้ำแดง
แดงแดงแล้ว
เฮ้ยจริงๆ
อ้าวจริง
เนี่ย
เองอ่ะไม่เชื่อ
ๆเมื่อก่อนนะ
อืม
ขอให้ได้ยี่สกสัก
เนี่ย
อืม
สารเนี่ย มันไม่ได้มีใครเอามาตั้งเลยนะ คือเรียกทะลึ่งเล่นกัน
อืม
เนี่ยเจ้าของที่เนี่ย คนมาจากข้างบนแล้วเอามาตั้ง
อืม
นี่พี่เกดบนปลานิลสามตัวเป็นไง
มันก็มี
อืม
อ่ะโอ้
คนมาบอกว่า
มีบนปลาดินกันด้วยนะ
เดี๋ยวถ้าได้นะ เนี่ยพี่ชายเขาเนี่ย
อืม
อืม
คนแรก เดี๋ยวถ้าได้ไอ้อะไรวะลูกหมู
อืม
อืม
ได้ลูกหมูขึ้นมาเดี๋ยวให้ไก่ห้าดาวตวง พัก
โดน
ลูกหมู
พักเดียว ไอ้ยี่สกตัวใหญ่อะ
อ๋อ
ลูกหมูใหญ่
พักเดียวต้องไปซื้อไก่ห้าดาวมา
โอ้โหของจริงนะ
วันนั้นผมกาตะเหลี่ยวมาขอบนเลขเรื่องเล่าอ่ะยังต้องลงมาแก้ให้เขาเลย
อืม อืม ที่นี่มีประวัตินะครับ
ไอ้ช่วงนั้นหวยอะไรนะหวยหุ้นเหรอหวยอะไรนะตะเหลี่ยว
แต่แต่เรา ต้องพูดนะว่าต้องได้นะไม่ใช่ว่าให้กินนะ
ให้กินเออต้องได้ขึ้นมา
อืม
ถ้ากินนะปลาหลุด
ถึงไม่ได้ไง
คือว่าเราพูดแบบว่าขอให้ปลาใหญ่กินอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็แค่กินไง
แค่กินต้องได้ใช่ไหม
อ่าต้อง
ต้องฟันธงไปเลยใช่ไหมว่าได้ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ
ขอ อ่า เออ
ต้องได้
นี่ครับ เหี้ยใหญ่ตามตัว
ตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะครับ
โอ้โห สุดยอด
ตามที
เข้าเข้าป่า
่ ตามที่เจ้าถิ่นนะครับ คนนี้ครับ
ไม่ได้ปลาเหี้ยโดนหัว
อ่านนะพี่พี่อ่านของเรานะบอกว่าเวลาสี่โมงเย็นนี้ปลาจะเริ่มกินแล้ว เป็นผู้สันทัดชำนาญการพิเศษทางด้านการตกปลาบริเวณแถวนี้นะครับได้บอกเอาไว้ว่าสี่โมงเย็นปลาเริ่มกิน ก็มีคนมาให้กำลังใจพี่อ่านกับเราเยอะแยะมากเลยนะครับ
เนี่ยโอ้กูไม่ได้เลยเนี่ยดูดิ
เฮ้ยปลดล็อกปลดล็อกเปล่าปลดล็อกเปล่าปลดล็อกเปล่า
โอ้โหไอ้ซ่าเกือบห้าโมงเกือบหน้าแตกแล้วโอ้ยเหี้ย
เกือบ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาก่อนนี่ต้องดูก่อนได้ปลาเปล่า
อันนี้กินแล้วเหรอ
มาแล้วครับ
ไอ้เหี้ยวันนั้นกินโคตรดีช่วงสี่โมงห้าโมง
ตามที่เจ้าถิ่นเราบอกครับว่า
เอาเว้ย เกือบโดนตบแล้ว
เจ้าถิ่นบอกไว้ว่าถ้าเกิดไม่ถึงห้าโมงจะเก็บคันเบ็ดนะครับ รู้สึกจะมาจะมา อยู่เปล่า
อยู่อยู่อยู่
อยู่อยู่นะเอาแล้วเจ้าถิ่นเรารอดแล้วฮะ
ได้เว้ย เนี่ย พวงมาเลย
หมุนติ้วติ้วติ้ว
ตอนแรกนึกว่าตัวใหญ่
ที่ไหนได้เกี่ยวข้าง
เกี่ยวข้างเกี่ยวท้อง
โอ้
อ๋อ
โอ้โห
เอาวะถือว่าถือว่าได้เว้ยโอ้โห
ผ่านเฉย ผ่าน
โอ้
ไว้ผ่านครับ
อ่า
เข้าปากหน่อยก็ไม่ได้
มัน มันใช้อะไรกินเนี่ยเข้าท้องมา
โอ้โห
แหม
วิ่งผ่านเบ็ด
เอาถือว่าปลดล็อก
ที่นี่ไอ้ที่ดวงตัวจัดเลย
มายังไง
เที่ยไหมวันนั้นไอ้แดงสี่โมงห้าโมงกูไปนั่ง โอ้แต่มันน่ากว่า มันได้ผลจะไปเอาแบบนี้แหละ แต่ใส่แล้วไม่เอาละ
ทำไมอะ
มาก
เอ้ยมันไม่ปวดคอทีแรกนึกว่าปวดคอไม่ปวดนะเว้ย
ที่สองใช่ไหม
ทางโน้นทางโน้นลอกทอง
ล็อกทองล็อกทอง
เนี่ยละ เออหย่อนเลยเอ็นหย่อนไปเลย
ใส่หมวกกันน็อกวิดปลาครับ กลัวปลาดีด นะครับเนี่ย ถึงขั้นต้องใส่หมวกกันน็อกวิดปลากันทีเดียวเชียว กลัวแบบปลามาดีดใส่หน้า ไหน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 ยังไงยังไง
อันนี้ของมึงด้วยอ่าน รุด
เอ้ยอีกแล้ว
ต่อไม้ รุดเหรอ
ปฏิโต
อะไรวะ เนี่ยติดต่อไม้มันไม่รุดหรอก หลุดปลดอัตโนมัติโอเคกว่าล่ะ
ปลดอัตโนมัติด้วย
มึงไม่ยอมเวียงมา ฮะ มึงมึงไม่ยอมเวียงมาทางนี้ก่อนเมื่อกี้เนี่ย มึงสาบตึงเลยอะขับตรงมาก็หลุดเองติดต่อ
ติดครับติดติดต่อติดต่อตอนนี้
หลุดเว้ยหลุดเว้ย หลุดอะ
แต่อยู่เว้ย
อยู่เหรอ
อยู่
ป่าเว้ย
เจ๋วว่า
เออ
อยู่ฮะ คิดว่าติดต่อไปแล้วนะครับ
เออ
อ่าโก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 
ไอ้แหวน ปลาอะไรวะ
โกกแว้นโกกแว้น
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
อ่าปลดล็อกปลดล็อก
กดล็อกของจริงครับ
อืม
ไปใส่กระชังพี่หรอ ตัวนี้
ณตอนนี้เวลาก็ประมาณห้าโมงครึ่งแล้วนะครับถึงเวลาเราต้อง นะครับกลับบ้านกันแล้วนะครับวันนี้ถือว่าปลาก็ได้พอสมควรนะถึงไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แต่ก็ยังได้แล้ว มีในคลิปให้โชว์กันนะครับนี่เป็นเจ้าถิ่นของเราที่นี่นะใครไปใครมาหมายลับที่นี่ต้องซื้อของเซ่นไหว้มาให้เขานะ พี่อ่านของเราพี่อ่านของเรานะครับเออป่ะเดี๋ยวไปดูปลารวมกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ อ่านี่ครับนี่คือ ผลงานของเราในวันนี้ นะครับ ผลงานพี่สอนซะส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นพวกตะโกก ตะเพียน นะซะเยอะนะครับ น่าจะเป็นรวมๆก็ประมาณสักเกือบสิบตัวได้นะครับไซส์ก็ประมาณฝ่ามือฝ่ามือนะครับ อ่า
ไม่ตี
ไงก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจะไปตกปลาที่ไหนแต่สงสัยน่าจะเป็นที่นี่นะครับ <laughs> กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับพบกันใหม่แล้วกันยูฮู